เที่ยวง่ายสบายเจอไปกับ Travel กุดหว้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาว U2T ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จะพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนภูไทโบราณตำบลกุดหว้ากันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เป็นหนึ่งในชุมชนโบราณที่มีประเพณี วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ที่โดดเด่นหลายด้าน โดยเฉพาะความเป็นชาวภูไทย ที่ชุมชนยังคงรักษาประเพณีและอัตลักษณ์ดั้งเดิมไว้ นอกจากนั้นยังมีฐานทุน ทรัพยากร และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง
ค่ะก็จากที่ได้มาทำงานที่ตำบลกุดหว้านะคะก็ ตำบลกุดหว้าเนี่ยมีจุดขายทางด้านการท่องเที่ยว มีหมู่บ้านวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มี กิจกรรมประเพณีที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร และยังมีสินค้าพื้นเมืองที่น่าสนใจอีกมากมายหลายอย่างค่ะ แต่ทั้งหมดเนี้ยที่กล่าวมาคือยังขาดการประชาสัมพันธ์โปรโมทแล้วก็โฆษณาให้ทุกคนเข้าถึงได้ ถ้าได้รับการ ต่อยอดพัฒนาในจุดๆนี้นะคะ ก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ได้เกิดแค่ช่วงกิจกรรมหรือประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านเพียงอย่างเดียว
พอเริ่มเป็นพวงมาลัยมาแต่อายุสิบเจ็ดปีเดี๋ยวอายุห้าสิบห้าปี พัฒนามาได้เรื่อยมาได้เลยก็ได้ผู้ที่คำแนะนำมาผู้ส่งเสริมมา พัฒนามาต่อยอดผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มองเดี่ยวในประเทศไทยที่เป็นพวงมาลัยไม้ไผ่ครับผมที่ไม่เคยมีคือหมู่เลยครับอันนี้คือความภาคภูมิใจหลายครับผม ท่านพี่น้องอย่ามากกุดว่าเนี่ยก็คือได้ของฝากของที่ลึกแบบนี้ครับผม
โดยปัญหาที่พวกเราพบและอยากเข้ามาช่วยชุมชนมีอยู่ สาม ด้านด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืน สอง การให้ชุมชนเข้าถึงนักท่องเที่ยวได้ด้วยตนเอง สาม การขาดช่องทางการตลาดและประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงได้มาระดมความเห็นและเป็นที่มาของการจัดทำแอปพลิเคชันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ชื่อว่า Travel กุดหว้า ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลและให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในตำบลกุดหว้า ทั้งข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว การเดินทาง ร้านอาหาร ที่พัก เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะก็เมื่อเราได้อ่าลงพื้นที่แล้วก็ได้เจอปัญหาภายในชุมชนนะคะก็เลยได้แล้วพวกเราก็เลยคิดอ่าตัวแอปพลิเคชัน Travel กุดหว้าขึ้นมาค่ะซึ่งตัวแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างการท่องเที่ยวในชุมชนกับนักท่องเที่ยวที่มีการอ่าท่องเที่ยวสไตล์วิถีชุมชนน่ะค่ะ ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันนะคะก็จะมีการเป็นอ่าได้ทำการทำ partner กับคนในชุมชนแล้วก็ในชุมในตัวชุมชนเองอะค่ะ
เที่ยวง่ายสำบายเจอไปกับ Travel กุดหว้า แอปพลิเคชันที่จะเข้ามาเป็นสื่อกลาง เชื่อมต่อชุมชนกับนักท่องเที่ยว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลกุดหว้าของเรา โดยแอปพลิเคชันของเราจะให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในชุมชนอย่างครบวงจร โดยนักท่องเที่ยวสามารถค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวในตำบล ค้นหากิจกรรมท่องเที่ยวในตำบล ซื้อผลิตภัณฑ์ในชุมชนออนไลน์ หรือจะติดต่อจองที่พัก ติดต่อไกด์ท้องถิ่น หรือค้นหาร้านอาหารในชุมชนได้ง่ายๆในแอปเดียว มาดูกันที่ฟีเจอร์แรก นั่นก็คือ ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว ท่านจะได้พบกับข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลของเรา พร้อมทั้งข้อมูลกิจกรรมที่น่าสนใจเมื่อท่านมาเยี่ยมชม ถ้าอยากรู้ที่ตั้ง ก็แค่กดคำว่าแผนที่นำทาง จากนั้นระบบจะเชื่อมต่อไปยัง Google Maps เพื่อนำทางท่านได้ทันที ฟีเจอร์ต่อมา ค้นหาแพ็กเกจท่องเที่ยว โดยทางเราจะร่วมมือกับชุมชน จัดแพ็กเกจท่องเที่ยว หรือกิจกรรมอาสาสมัครต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นที่รวบรวมข้อมูลงานบุญประเพณีตลอดทั้งปี เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่สนใจ และท่านสามารถอ่านรีวิวจากนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ หรือถ้าสนใจแพ็กเกจท่องเที่ยวของเรา ก็สามารถจองแล้วชำระเงินออนไลน์ได้ง่ายๆทันที ติดต่อจองที่พักโฮมสเตย์ ท่านสามารถเลือกดูโฮมสเตย์ในชุมชน หรือโรงแรมใกล้เคียง จากนั้นท่านสามารถจองที่พักและชำระเงินออนไลน์ได้ทันที แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจ ก็สามารถอ่านรีวิว หรือดูคะแนนความประทับใจจากแขกผู้เข้าพักท่านอื่นๆได้เลย ฟีเจอร์ค้นหาร้านอาหารในชุมชน หากท่านมาเยี่ยมชมตำบลของเรา หรือจะผ่านไปผ่านมา แล้วรู้สึกหิว แต่ไม่รู้จะกินอะไรดี เปิด Food Panda ก็แล้ว Grab Food ก็แล้ว แต่ก็อยู่ไกล แถมเขาก็ไม่มาส่งในหมู่บ้านเราเลย งั้นแอปของเราก็เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ ในการช่วยท่านค้นหาร้านอาหารในชุมชน ร้านจะอยู่ริมทุ่ง หรือเป็นแค่เพิงเล็กๆ ท่านก็จะได้เจอในแอปของเราแน่นอนค่ะ ฟีเจอร์ซื้อขายผลิตภัณฑ์ในชุมชน เราเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการให้ชาวบ้านได้นำสินค้าดีสินค้าเด่นในชุมชนมาวางขายผ่านช่องทางออนไลน์ โดยทางเราจะช่วยชุมชนโปรโมทสินค้าและจัดโปรโมชั่นผ่านทางแพลตฟอร์มของเรา ถ้าท่านสนใจซื้อเป็นของฝากของที่ระลึก ก็สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ง่ายๆ ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน แถมเป็นการอุดหนุนคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ หากท่านกังวลว่าไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี หรือจะวางแผนการท่องเที่ยวอย่างไร ฟีเจอร์ไกด์ท้องถิ่นของเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วย เมื่อท่านติดต่อมา ทางเราจะแนะนำไกด์ที่เหมาะสมกับกิจกรรมการท่องเที่ยวของท่าน ซึ่งไกด์ของเราก็จะเป็นคนในท้องถิ่นที่มีความรู้ความสามารถ เรียกได้ว่านอกจากจะได้เที่ยวแบบปลอดภัยแล้ว ยังถือเป็นการสนับสนุนเยาวชนในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ